สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาฟังเสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ เรามาฟังเสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณ คุณผู้ชมมองทันไหมคะ เขาร่วงมาแบบสวยงามมากนะคะ ไม่ใช่ร่วงสิ เขากระโดดออกมานะคะ พี่ไพ่นะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณ โอ้โห คิด การแบบ ที่จะทำอะไรลับหลังคุณซะด้วยนะคะ คิดจะหักหลังคุณนะเนี่ยนะคะ คิดจะเอาชนะคุณเสียงในหัวของเขา หนึ่ง คิดจะเอาชนะคุณ แบบที่ไม่ใสสะอาด สอง คิดอยากจะได้ ของที่เป็นของคุณมาเป็นของเขานะคะ คิดจะแย่งชิง ของของคุณไปเป็นของเขาด้วยเล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมมารยานะคะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะคุณไม่ว่าจะด้วยเล่ห์ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะคุณนะคะ เขามีความคิดอยู่เดี๋ยวนี้ในหัวของเขานะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณเรามาขยายกันนะคะทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ คนคนนี้คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อ เรามาขยายตัวตนของคนคนนี้กันนะคะไพ่ใบนี้นะคะ ขยายไพ่เจ็ดดาบขยาย ว่าเขาเป็นใครนะคะ โอ้ เป็นคนที่ ถ้าเป็นเพื่อนก็ เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไปไหนไปด้วยนะคะมีสุขร่วมสุขนะคะ มีทุกข์ร่วมทุกข์เป็นเพื่อนสนิทนะคะถ้าเป็นเพื่อนนะ ถ้าเป็นเพื่อนก็เพื่อนสนิทนะคะถ้าเป็น คู่รักคนรักนะ ถ้าเป็นคนรักนะคะ เขา จะมีคนเข้ามามากกว่า คู่รักก็ต้องมีสองคนใช่ไหมคะคนรักคู่รักก็ต้องมีสองคนใช่ไหมคนรักกัน แต่คนรักของคนคนนี้เขาจะนำบุคคลที่สาม คนที่สองสามสี่เข้ามาเห็นไหมคะ สองคนขึ้นไปนะคะเป็นความรัก ที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงเข้ามาแทรกซ้อนเข้ามาเป็นมือที่สามนะคะ ไพ่ใบนี้ หมายถึง มือที่สามที่เข้ามาแทรกแซง ในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ เสียงในหัวของเขาก็เลยคิดแบบนี้นะคะคิดจะแย่งชิงคิดจะเอาชนะคุณนะคะ อ่ะต่อนะคะเสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ คนคนนี้ นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะพักนะคะ เขาจะพักใจพักกาย เขาจะอยู่นิ่งๆนะคะ บางคนก็อาจจะกำลังฮีลใจหรือไม่ก็ กำลังพักฟื้นนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการพักฟื้นจากอาการเจ็บป่วยก็ได้ นะคะ พักฟื้นจาก ชีวิตประจำวันที่มัน ทำลายเขาก็ได้นะคะ จากอาการป่วยก็ได้ จากผู้คนก็ได้นะคะ เขาจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ คนคนนี้อ่ะ เสียงในหัวของคนที่ อยู่นิ่งๆเฉยๆ เขามีความสัมพันธ์อะไรกับคุณนะคะ ก่อนจะฟังเสียงในหัวของเขาเรามาขยายกันนะคะ เขามีประเด็นกับคุณหนักมากนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ทำร้ายคุณหนักมากก็คือคุณทำร้ายเขาหนักมากนะคะ ดูสิ ล้มทั้งยืนเลยนะคะ ไพ่ขยายว่า คนที่ทำร้ายคุณนะคะ คนที่ทำร้ายคุณหนักมากนะคะ คนที่ทำร้ายคุณทำร้ายคุณนะคะ หนักมากคนคนนี้นะคะ ทำให้ชีวิตคุณ เป็น10ดาบในที่สุดแห่งความ เจ็บปวดที่สุดแห่งความโหดร้ายนะคะ อ่ะ แล้วเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้คะ แล้วมาฟังเสียงในหัวของคนที่ ทำร้ายคุณไม่ชอบคุณนะคะ เสียงในหัวของเขาก็คือเขาหวงแหนสมบัติ เขาหวงแหนเงิน เขาหวงแหนทุกอย่างแหละที่เป็นของเขานะคะ คนคนนี้เป็นคน ไม่มีน้ำใจนะคะ จะพูดว่า พี่ไพ่เขาจะบอกว่าคนคนนี้ขี้เหนียวก็ได้นะคะ <laughs> แต่มันไม่สุภาพใช่ไหม มันก็สุภาพนั่นแหละนะคะ เป็นคน ไม่มีความเอื้อเฟื้อนะคะ เนี่ย เป็นคนขี้หวงนะคะ หวงของตัวเองแต่อยากได้ของคนอื่น เป็นคนโลภมากนะคะ เสียงในหัวของเขาก็ยังมีความโลภนะคะ มีความโลภในใจอยู่นะคะ โลภ สมบัติ โลภสิ่งของ โลภเงิน โลภที่ตัวเองอยู่ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวาย ไม่อยากให้ใครเข้ามามีสิทธิ์ ให้ตัวเองมีสิทธิ์คนเดียวนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นของเขาคนเดียว เสียงในหัวของเขากลัวคุณจะไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับสมบัติ พัสถาน เงินทอง ข้าวของ บ้านช่อง ทุกอย่างที่เป็นของเขา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของแล้วก็บุคคล นะคะ เป็นตัวบุคคลเขาก็หวงนะคะ เป็นเงินเขาก็หวง เขามีสมบัติอะไรเขาก็หวงนะคะ คือหวงไปหมด ไม่ให้คุณเข้าไป มีสิทธิ์มีเสียงอะไรนะคะ ไม่ให้คุณไปมีสิทธิ์อะไรที่เป็นของเขานะคะอ่ะ พอนะคะสำหรับคนนี้ อ่ะ เรามาฟังเสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณ ต่อไปนะคะ พี่ไพ่จะเล่าอะไรให้คุณฟัง เสียงในหัวของคนเก่า เสียงในหัวของคนที่จบกันไปแล้วนะคะ จบกันไปนานแล้ว จบกันจริงๆ จบกันจังๆ จบกันแบบสุดๆ สุดฤทธิ์สุดเดช <laughs> จบแบบไม่คืนกลับนะคะ จบแบบจริงๆนะคะ เดทนะ จบแบบไม่มีทางหวนกลับนะคะ เรามาฟังเสียงในหัวของเขานะคะ เรามาฟังเสียงในหัวของคน เดทใบนี้นะคะ คนที่จบจริงๆกับคุณ จบแบบเจ็บๆ เจ็บแล้วจบ จบแล้วเจ็บคนนี้นะคะเสียงในหัวของเขาเป็นยังไงคะตอนนี้ เสียงในหัวของเขานะคะ ก็ไม่มีคุณนะคะ เขาไม่ต้องการคุณแล้วนะคะ เสียงในหัวเนี่ย คุณจะไปมีครอบครัวใหม่ <coughs> คุณจะไปมีชีวิตใหม่ คุณจะเดินออกจากชีวิตเขา คุณจะ ไม่หวนคืนกลับมาหาเขา คุณจะเป็นยังไง คุณจะเป็นตายร้ายดียังไง นะคะ เขาก็ เหมือนว่าเขาก็ไม่แคร์นะคะ เขา no สน no care เพราะว่าเขาทิ้งคุณเทคุณนะคะ เสียงในหัวของเขาก็คือ คุณจะเป็นยังไง คุณจะ ออกจากชีวิตเขาไป เขาก็ไม่สนใจใยดีคุณนะคะ เนี่ย เพราะว่าคนคนนี้ได้หันหลังให้คุณแล้วนะคะ หันหลังให้คุณแล้วค่ะนะคะ เขาจบกับคุณจริงๆ แล้วเขาก็ no สน no care คุณจะมีครอบครัวใหม่ คุณจะมีชีวิตใหม่ อะไรยังไงนะคะ เขาก็ไม่สนใจนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะ ไม่มีเยื่อใยกับคุณนะคะ ไม่มีใจอ่ะ คนไม่มีใจอ่ะ เสียงในหัวของเขาก็คือ เขาไม่มีใจให้คุณตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เขาไม่มีใจ เขาไม่รักคุณ เขาเป็นยังไง ตอนนี้เสียงในหัวของเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ คนเก่าที่จบไปแล้วเนี่ยนะคะ จบแล้วเจ็บ เจ็บแล้วจบเนี่ยนะคะอ่ะ พอนะคะ ผ่านนะคะอ่ะ ไปต่อค่ะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ เรามาฟังเสียงในหัวของเขากันนะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณคนนี้เขาเป็นใครนะคะ คนนี้ต้องมีเรื่องการเงินเรื่องความช่วยเหลือนะคะ เรื่องของ ผู้ใหญ่ใจดี เรื่องของเศรษฐีใจบุญ เรื่องของคนมีเงินกับคนที่ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของการขอความช่วยเหลือ การให้และการรับนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคนที่ เอาพลังงานแรกก่อน พลังงานแรกคือ คนที่คุณเคยช่วยเหลือเขา เมตตาเขา ทำอะไรเพื่อเขา นะคะ เห็นไหมคะ คุณเป็นคนใจดีนะ คุณมีความเมตตา มีคนทำเพื่อเขาทุกอย่างอะทำทุกอย่างเพื่อเขานะคะ อีกพลังงานหนึ่งนะคะ คือคนที่เคยทำทุกอย่างเพื่อคุณ เคยให้คุณ เคยให้เงินคุณ ให้ที่อยู่อาศัย ให้งาน ให้เงินนะคะ เขาอาจจะเป็น เศรษฐีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนมีเงินนะคะ มีเงิน มีแบบเขาเรียกอะไรล่ะ ที่สามารถช่วยคุณได้นะคะสองพลังงานนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันนะคะคุณผู้ชม นี่แหละพลังงานสองพลังงานนี่แหละนะคะ ถ้าใครตรงก็ นี่แหละค่ะ คนคนนี้แหละ คนที่คอยช่วยเหลือคุณ หรือคนที่คุณทุ่มเทให้เขานะคะ สลับกันได้ และเสียงในหัวของคนคนนี้ล่ะนะคะ ของคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาหรือเขาเคยช่วยเหลือคุณเนี่ยนะคะ เสียงในหัวของเขานะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่นะคะไพ่ใบนี้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะจบกันไปนานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไม่ ได้ติดต่อไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งใช้ชีวิตยังไงนะคะ ถึงจะไม่ได้ติดต่อถึงจะไม่รับรู้ชีวิตของกันและกัน แต่เสียงในหัวของเขา ยังมีความต้องการที่จะเอาชนะคุณนะคะ คนคนนี้มีความต้องการที่จะเอาชนะคุณ จะร่ำรวยให้มากกว่าคุณ จะมีเงินให้มากกว่าคุณ จะมีงานที่ดีกว่าคุณนะคะ จะต้องมีอะไรอะไรมากกว่าคุณนะคะ เสียงในหัวของคนคนนี้นะคะ เนี่ย คนคนนี้เขาอยากจะเอาชนะคุณ อยากรวยกว่าคุณ ทุกอย่าง อยากสวยกว่าคุณ อยากมีงานที่ดีกว่าคุณ อยากมียศตำแหน่ง นะคะ ถ้าคุณกำลังแข่งขันเรื่องยศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ เขาก็อยากจะเป็นใหญ่กว่าคุณนะคะ อยากจะเป็นหัวหน้าคุณ อยากจะสวยกว่าคุณ อยากจะรวยกว่าคุณนะคะ คุณมีอะไรเขาอยากจะมี ทุกอย่างนะคะ นี่คือเสียงในหัวของคนนี้นะคะจบนะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณต่อไปเขาเป็นใครนะคะ หัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ หัวหน้าเจ้านายผู้ใหญ่ เจ้าของกิจการ เจ้าของบ้าน เจ้าของสถานที่ คนที่เป็นใหญ่เป็นโต คนที่มียศมีตำแหน่ง นะคะ คนที่ทำงานเก่ง คนนี้เก่งมากๆเลยนะคะ เป็น King of Wands ทำงานเก่ง มีธุรกิจใหญ่โตนะคะ มีตำแหน่งที่สูง ถ้าเป็นคนในเครื่องแบบก็เขาก็จะมียศที่สูงๆนะคะ เสียงในหัวของคนใหญ่คนโต หัวหน้างาน เจ้านายนะคะ เจ้าของธุรกิจนะคะ คนที่เป็นใหญ่เป็นโต ที่เกี่ยวข้องกับคุณ เสียงในหัวของเขาที่มีต่อคุณเรามาฟังกันนะคะ เรามาฟังเสียงในหัวของคนใหญ่คนโตคนนี้นะคะ ของผู้ใหญ่คนนี้ ของหัวหน้าคนนี้ ของเจ้านายคนนี้นะคะ ของคนที่ มีอำนาจมีบารมีคนนี้นะคะ อุ้ยเขา เสียงในหัวของเขาเขาต้องการที่จะให้คุณ ประสบกับเคราะห์กรรมนะคะ เหมือนมีการ เขาอาจจะแอบแช่งคุณด้วยนะคะไพ่ใบเนี้ย หรือไม่ก็ เหมือนเขาพูดเสียงในหัวของเขาเหมือนแบบว่าคุณทำอย่างไรขอให้ได้อย่างนั้นนะคะ เหมือนคุณทำอะไรไว้กับเขานะคะ มีการจบและจากมาแล้วก็มีการ ฝังใจมีความแค้นต่อกันนะคะ เสียงในหัวของเขาอยากให้คุณ ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ได้รับกรรมนะคะเหมือนเขา เสียงในหัวของเขาอยากให้คุณชดใช้กรรมในสิ่งที่คุณทำนะคะ เหมือนเขาคิดว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ผิดนะคะ คนคนนี้เหมือนเขาคิดว่าคุณทำผิดนะ คุณทำผิดศีลธรรมคุณทำผิด นะคะต่อเขาและเขาต้องการให้คุณชดใช้กรรมนะคะ ขยายนะคะ เขาเป็นใครกันคะ เขาเป็นใคร เป็น Queen of Swords เป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ใหญ่ที่ จิตใจที่แข็งกระด้างนะคะจิตใจที่ ไม่มีความเมตตาจิตใจที่จะคอย ทำร้ายคนที่ อ่อนกว่า ทำลายคนที่ เขาเรียกอะไรนะไม่มีทางสู้นะคะ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่มีจิตใจที่ไม่ เขาเรียกอะไรนะไม่เป็นธรรมนะคะ ผู้ใหญ่ที่เขาอาฆาตแค้นคุณอยากให้ชีวิตคุณตกต่ำนะคะ เสียงในหัวของเขาไม่ต้องการให้คุณมีชีวิตที่ดีเลยนะคะจบนะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณคนนี้เขาเป็นใครมาเริ่มจาก ตัวเขาก่อนนะคะ คนอายุน้อยอายุอ่อนที่ ทำงานเก่งขยันขันแข็งนะคะ ใครคะ คนอายุน้อยที่ขยันขันแข็ง เป็นคนอายุอ่อนกว่าจริงๆด้วยนะคะคุณผู้ชม เสียงในหัวของ คนที่อายุอ่อนกว่าคุณเป็นเดอะซันนี่นะคะก็คือ เป็นลูกเป็นหลานเป็นบุตรบริวารนะคะ เป็นบุตรหลานเป็นญาติญาติที่อายุก่อนกว่าคุณก็ได้นะคะเสียงในหัวของเขาคืออะไรคะ เสียงในหัวของเขาเหรอคะ เขาอยากจะเอาชนะคุณจริงๆด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเก่งยังไง คุณเก่งนะคะแต่เขาจะเก่งกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจก็ได้ แต่คนคนนี้อายุอ่อนกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่อ่อนกว่าคุณ แต่เขาเป็นคนที่ ประสบผลสำเร็จเร็วนะคะ เขาอาจจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ แล้วก็มีเสียงในหัว คุณทำอะไรนะคะ รู้สึกว่าจะดี จะเด่นนะคะทำอะไรรู้สึกว่าจะ เลิศจะเจริญรุ่งเรืองกว่าเขานะ ในเสียงในหัวของเขาก็คือเขาต้องการที่จะแข่งขันกับคุณจะเอาชนะคุณนะคะ เพราะเขาก็ไม่ได้ด้อยกว่าคุณ เสียงในหัวของเขาก็คือ คุณเก่ง เขาจะเก่งกว่าคุณนะคะ คุณเก่งเขาจะเก่งกว่าคุณนะคะ คุณเลิศเขาจะเลิศกว่าคุณอะไรประมาณนี้นะคะพี่ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณ เอา3ใบสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณพี่ไพ่จะบอกอะไรนะคะ มองไปในอนาคตเขาอยากจะมี คนที่ไม่ชอบคุณนี่นะคะ เสียงในหัวเนี่ยเขาไม่อยากให้คุณ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เขาไม่อยากให้คุณมี ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถึงแม้คุณจะ เห็นไหมคะ คุณทำงานเนี่ย ไม่ได้ทำแค่งานเดียวนะคะ คุณทำหลายงานมากนะคะ ทำเพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวคุณ ทำเพื่อครอบครัวนะคะ เห็นไหม คุณแบกโลกทั้งใบไว้ที่คุณคนเดียวนะคะ คุณเป็นเดอะแบกนะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณก็เลยอิจฉาคุณนะคะ มีความอิจฉาคุณ ในความเก่งในความที่คุณทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าเนี่ยนะคะ เสียงในหัวของคนไม่ชอบคุณ ก็คนลับๆอีกนั่นแหละนะคะ คนในความลับนะคะ คนที่ เป็นมือที่สาม เป็นคนที่คอยแบบ เสียงในหัวคือเขาอยากจะ เอาชนะคุณนะคะ เนี่ยไม่อยากให้คุณได้ดี แล้วก็พยายามที่เสียงในหัวของเขาก็คือคุณทำอะไรเขาอยากรู้นะคะ เขาอยากรู้เรื่องของคุณนะคะ เขาต้องรู้นะคะ รู้แล้วเขาก็ต้อง เขาเรียกอะไรล่ะ มีแผนที่จะทำให้คุณแบบไม่ไป ถึงจุดหมายได้นะคะ เสียงในหัวของคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ เขาอิจฉาในความเป็น นี่เห็นไหมคะ อิจฉาในความที่ว่าคุณมีเสน่ห์ คุณมีคน ชื่นชมนะคะ คุณมีบุตรบริวารที่ดีด้วยนะคะ คุณมีเพื่อนที่ดี คุณมีสังคมที่ดีนะคะ เห็นไหมคะ เสียงในหัวของเขาในชีวิตของคุณดีกว่าเขานะ เขาต้องการที่จะเอาชนะคุณ แล้วก็ คือจะทำทุกอย่างนะคะ ด้วยเล่ห์ ด้วยเล่ห์เหลี่ยมนะคะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนี่แหละนะคะ เสียงในหัวของคนไม่ชอบคุณไม่ต้องการให้คุณมีอนาคตที่ดีนะคะมองไพ่นะคะ พยายามสอดส่องนะคะเนี่ย คนคนนี้คือคนที่จะมาล้วงความลับนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณทำอะไรได้ดีไปกว่าเขาเนี่ยเสียงในหัวของเขาก็คืออิจฉาคุณนะคะอิจฉาความ มีเพื่อนที่ดีของคุณมีชีวิตที่ดีของคุณมีสังคมที่ดีนะคะ พอแค่นี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ